ก็เป็นเสียงจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูเรื่องความพร้อมการเลือกตั้งของจังหวัดสงขลาที่นับว่าเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงนะครับกกต.สงขลาจับมือตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาซักซ้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เตรียมพร้อมเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ 8 กุมภาพันธ์วางมาตรการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้สิทธิ์ครับ ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองสงขลานะครับทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจัดประชุมซักซ้อมความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งโดยมีนายธนกฤษนาคจารุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยพันตำรวจเอกบุญส่งวิทย์ห้องแซงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่จังหวัดสงขลาเข้าร่วมประชุมครับการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสสควบคู่กับการออกเสียงประชามติที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดมีความโปร่งใสและสามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างเต็มที่ครับ
นายธนกฤษ นาคจารุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าในการประชุมครั้งนี้กกต.ได้มีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำความเข้าใจข้อกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะข้อห้ามในการจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งคือในวันที่ 7 จนถึงปิดหีบเลือกตั้งเพื่อเป็นการป้องกันการกระทำอันอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งทั้งนี้ได้มีการกำชับให้ตำรวจในพื้นที่ได้เร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการโดยเฉพาะในอำเภอที่ในพื้นที่ห่างไกล
ครับ
เพื่อให้รับทราบถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายและลดความเสี่ยงต่อการกระทำความผิดโดยไม่เจตนาค่ะ
นอกจากนี้กกต.สงขลายังได้ชี้แจงขั้นตอนการใช้สิทธิเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเพื่อป้องกันความสับสนของประชาชนเนื่องจากในวันเดียวกันมีการลงคะแนน 2 รูปแบบได้แก่การเลือกตั้งสส โดยประชาชนแสดงตนรับบัตรเลือกตั้งจำนวน 2 ใบคือแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อจากนั้นเข้าคูหากากบาทและหย่อนลงบัตรลงในหีบเลือกตั้งตามประเภทในส่วนของการออกเสียงประชามติหลังจากหย่อนบัตรเลือกตั้งสสแล้วให้ประชาชนเดินทางไปยังจุดแสดงตนซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันเพื่อรับบัตรประชามติแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าคูหานะครับลงคะแนนและหย่อนบัตรลงในหีบประชามติก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้งครับ
ก็ได้มีการมาซักซ้อมทำความเข้าใจในประเด็นข้อกฎหมาย ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในฐานะที่ต้องทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจ ในข้อกฎหมายต่างๆ ในที่จะทำหน้าที่ให้เกิดความถูกต้องนำเรียน พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธินะฮะในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการออกเสียงประชามติควบคู่ไปด้วยนั่นเมื่อท่านไปที่ที่เลือกตั้งนะครับ ในเบื้องต้นก็จะมีการแสดงตน แล้วก็เพื่อที่จะ รับบัตรของการเลือกตั้งสสก่อนมีอยู่2ใบใช่ไหมแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ นั้นเมื่อท่านเข้าไปกากบาทเลือกตามที่ตัวเองมีเจตจำนงเรียบร้อยแล้วนะก็จะไปหย่อนในหีบบัตรนะ แบ่งเขตใบหนึ่ง บัญชีรายชื่ออีกใบหนึ่งหลังจากนั้นก็จะเดินไปอีกนิดนึงอยู่ในที่เดียวกันนั่นแหละเพื่อไปแสดงตน ในการที่จะมาออกเสียงประชามตินะพอได้แสดงตนเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็จะมอบบัตรให้นะไปออกเสียงประชามติในบริเวณตรงนั้นแหละหลังจากเรียบร้อยก็ไปหย่อนบัตรในหีบอีกบัตรหนึ่งเสร็จเรียบร้อยก็จะออกจากที่เลือกตั้งไป
ขณะที่พันตำรวจเอกบุญทรงวิทย์ห้องแซงรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าได้มีการจัดทำแผนรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมโดยแบ่งการดูแลพื้นที่ออกเป็นพื้นที่ปกติและพื้นที่4อำเภอด้านความมั่นคงได้แก่อำเภอจะนะอำเภอเทพาอำเภอนาทวีและอำเภอสะบ้าย้อยซึ่งได้มีการจัดชุดปฏิบัติการพิเศษสนับสนุนเพิ่มเติมเพื่อเสริมความปลอดภัยในวันเลือกตั้งอย่างไรก็ตามยังได้มีการเตรียมความพร้อมด้านการจราจรการอำนวยความสะดวกและการกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อรองรับประชาชนที่จะออกมาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ในส่วนของความปลอดภัยนะครับในจังหวัดสงขลาเราได้แบ่งพื้นที่2พื้นที่คือพื้นที่ปกติแล้วก็4อำเภอนะครับ จะนะเทพาสบายย้อยนะครับ เราได้จัดชุดพิเศษต่างหากก็ไปสนับสนุนในการภารกิจให้มีความปลอดภัยสูงนะครับ ส่วนท้องที่อื่นพื้นที่อื่นนี่ก็ใช้ปกติครับ การเลือกตั้งล่วงหน้านะครับแต่ท่านผอ.ก็มีความตื่นตัวสูงครับเชื่อว่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์จำนวนมากครับเชื่ออย่างนั้นครับ เตรียมพร้อมเรื่องจราจรเรื่องความปลอดภัยเราเตรียมพร้อมไว้หลายหลายครั้งแล้วเรื่องระดมกวาดล้างด้วยแล้วก็เรื่องความพร้อมแล้วก็ซักซ้อมการปฏิบัติเนี่ยเรามีความพร้อมแล้วนะครับ